ชั่วโมง ลุกขึ้นไปทำพรือบนนั้นนะลูก
<laughs> นุ้ยขึ้นมาทำความฝันให้แม่
ความฝันอะไรอัน
ฮะ
ความฝันอะไร
แม่ว่าจูมงเออ ความฝันของแม่คืออยากให้ลูกเรียนให้สูงๆ ถึงวันนี้ขึ้นมาสูงลิบเลย มาเอาเรียนกิน
ดู
มาเรียนสูงๆ เออ วันนี้ มดแดงก็จัง
ไซต้องขึ้นไปกินบนปลายไม้เหรอ
นุ้ยได้ทำความฝันให้แม่สำเร็จแล้ว
เอา
แม่ฝันมานักหนาทุกวันทุกคืน แม่ว่าจูมงเออ มึงให้เรียนสูงๆ คือความฝันของแม่ ความฝันของแม่คือให้ลูกเรียนสูงๆ วันนี้ขึ้นมาสูงลิบเลย มากินเรียน
ไอ้ยะ
ยอกอะ
ดู ลูก ลูกเลี้ยวเต้าเทิงพาขึ้นไปพรือลูก
เมื่อไปเป็ดบนหน่วยเนี่ย แม่ไม่ต้องเสียใจเลยนะ นุ้ยทำความฝันให้แม่สำเร็จแล้ว
เออ แม่มึงน่าดีใจตายเลยแหละ
นุ้ยได้เรียนสูงแล้ว แต่ว่ามดแดงจังงูเข้าไปตายแล้ว
โน่นจานนะ
โอ้ นี่
ยะ
ความฝันของแม่เป็นจริงไงนะ แต่ว่ามดแดงจัง มดแดงเลย
โอ้ ลูกเต้านะ ขึ้นค่ายบ้างอะลูก
มันขึ้นกินก่อนนะแม่ว่า เป็นความฝันของแม่ นุ้ยเรียนสูง วันนี้นุ้ยเรียนสูงสำเร็จแล้ว แม่ไม่ต้องเสียใจนะ นุ้ยเรียนสำเร็จแล้ว
โอ้ กินขาดแม่น่าดีใจนะ แม่น่าดีใจนะ
เอาแต่แม่ไม่ต้องเสียใจเลยไหม นุ้ยทำความฝันให้แม่สำเร็จแล้ว นุ้ยได้ขึ้นมาสูงลิบบนยอดมันเลย นุ้ยได้ขึ้นมาบนยอดเรียนเลยแม่ว่า ให้เรียนให้สูงๆ กันตัวแม่ แม่จะได้ไหมวะ ให้ลูกได้เรียนสูงๆ นั่นคือความฝันของแม่ วันนี้ความฝันของแม่เป็นจริงแล้ว นุ้ยสามารถขึ้นมากินเรียนได้สูงลิบแล้ว ด้วยกัน